ประโยชน์ของหิน สวัสดีครับน้องๆ กลับมาพบกันอีกครั้งในคาบเรียนวิทยาศาสตร์นะครับ ในวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องประโยชน์ของหินกันบ้างนะครับน้องๆ จากในคาบเรียนที่ผ่านมา เราได้เรียนรู้กันไปแล้วว่า หินแต่ละชนิดก็มีสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกันไปใช่ไหมครับน้องๆ และด้วยความที่หินมีสมบัติที่ไม่เหมือนกัน จึงทำให้การนำไปใช้ประโยชน์มีความแตกต่างกันตามไปด้วยครับ หินแต่ละชนิดจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนั้น เราไปหาคำตอบพร้อมๆกันในคาบเรียนนี้เลยดีกว่าครับกำลังทำอะไรกันอยู่เหรอเด็กๆ ผมกับมะขามป้อมกำลังเล่นดีดหินอยู่ครับ เจมหมายถึงใช้ประโยชน์จากหินพวกนี้ โดยการนำมาดีดเล่นน่ะเหรอ ใช่แล้วครับนำหินมาเล่นแบบนี้ก็สนุกดีนะ แต่เด็กๆรู้หรือเปล่าว่า ความจริงแล้วเนี่ย หินพวกนี้นะ มีประโยชน์มากกว่าให้นำมาดีดเล่นกันแบบนี้ เจ๋งเหรอครับพี่ แล้วประโยชน์ของหินมีอะไรบ้างล่ะครับ มีเยอะแยะเลยล่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้ฟังเอง มาเริ่มจากหินอัคนีกันก่อนนะ ไหนเด็กๆลองบอกพี่สิว่า หินอัคนีมีอะไรบ้าง มีหินแกรนิต หินบะซอลต์ หินออบซิเดียนครับ แล้วก็มีหินสคอเรีย หินพัมมิซ หินไลโอไลท์ และหินแอนดีไซต์ด้วยครับ เก่งมากเก่งมาก คราวนี้พี่จะบอกให้นะ ว่าหินแต่ละชนิดสามารถนำไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง เริ่มจากหินแกรนิตที่มีทั้งความแข็งแกร่ง แล้วก็ความสวยงามกันก่อนดีไหม ดีครับ เราสามารถนำหินแกรนิตมาใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างเลยล่ะ ไม่ว่าจะเป็นนำมาใช้ปูพื้นนำมาแกะสลัก หรือแม้กระทั่งนำมาทำครกก็ได้นะ แล้วหินที่ลอยน้ำได้อย่างหินสคอเรียกับหินพัมมิดล่ะครับ สามารถนำมาใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง ด้วยความที่หินสองชนิดนี้มีเนื้อค่อนข้างสาก เราก็เลยนิยมนำมาใช้ทำหินขัดนะ เอ๊ะถ้าอย่างนั้นหินออบซิเดียนที่มีรอยที่คมเหมือนแก้วแตก ก็น่าจะเอามาใช้ทำมีดได้ใช่ไหมครับ ก็ประมาณนั้นแหละเจมส์คนในสมัยโบราณจะนิยมนำหินออบซิเดียนมาใช้ทำอาวุธน่ะ ส่วนหินบะซอลต์หินไรโอไลท์ และหินแอนดีไซต์ก็จะมีไว้ใช้ในงานก่อสร้างต่างๆ เอาละคราวนี้มาดูประโยชน์ของหินตะกอนกันบ้างนะ เอ หินทรายนี่มีหินอะไรบ้างนะเจมส์เราก็ชักลืมๆไปแล้วล่ะมะขามป้อม เดี๋ยวเราขอนึกก่อนนะ แย่แล้วล่ะครับน้องๆ เจมส์กับมะขามป้อมลืมซะแล้วว่าหินตะกอนมีอะไรบ้าง น้องๆช่วยพวกเขาทีนะครับ ให้น้องๆกดเลือกหินที่คิดว่าเป็นหินตะกอนได้เลยครับ
เก่งมากค่ะ ตอบถูก ถูกต้องค่ะ เยี่ยมไปเลยค่ะ
เยี่ยมไปเลยครับ
เรานึกออกแล้วล่ะมะขามป้อม ชนิดของหินตะกอนก็มีศิลาแลง หินทราย หินดินดาน หินปูน แล้วก็หินกรวด ใช่ไหมครับพี่ประกรณ์ ถูกต้องแล้วเจมส์ เรามาดูประโยชน์ของหินที่มีเนื้อแข็งและหยาบอย่างศิลาแลงกันก่อนดีไหม ดีครับ ด้วยความที่เป็นหินเนื้อแข็ง เราจึงนิยมนำศิลาแลงมาทำกำแพงนะเจมส์ แล้วหินที่มีเนื้อสากอย่างหินทรายล่ะครับ เรานำมาใช้ทำอะไรได้ ก็นำมาใช้ทำหินลับมีดไงล่ะมะขามป้อม นอกจากนี้เรายังสามารถนำหินทรายมาใช้แกะสลักได้ด้วยนะ แล้วประโยชน์ของหินที่เกิดจากตะกอนของดิน อย่างหินดินดานมีอะไรบ้างหรอครับพี่ประกรณ์ หินดินดานเป็นหินที่สามารถกระเทาะออกมาเป็นแผ่นๆได้ ดังนั้นเราจึงนำมาใช้ปูพื้นทางเดินน่ะ อ้อหินดินดานยังสามารถนำมาใช้ผสมทำปูนซีเมนต์ได้ด้วยนะ นอกจากหินดินดานแล้ว หินปูนก็เป็นหินที่สามารถนำมาใช้ผสมทำปูนซีเมนต์ได้เหมือนกันนะเด็กๆ แล้วหินปูนยังมีประโยชน์อย่างอื่นอีกไหมครับ มีสิมะขามป้อม เราสามารถนำหินปูนมาใช้ทำเป็นวัตถุทนไฟได้นะ เรามาดูประโยชน์ของหินกรวดกันบ้างนะเด็กๆ ประโยชน์ของหินชนิดนี้ก็คือนำมาใช้ในการก่อสร้าง เอ๊ะจะว่าไปแล้วหินบางชนิดก็มีประโยชน์ที่เหมือนกันเลยนะครับเนี่ย นั่นสิครับ ก่อนที่จะไปดูประโยชน์ของหินแปร ผมขอเวลานอกไปเรียบเรียงประโยชน์ของหินอัคนีกับหินตะกอนก่อนได้ไหมครับ ได้สิ ระหว่างที่เจมส์กับมะขามป้อมขอตัวไปเรียบเรียงความรู้ หากน้องๆสนใจทำกิจกรรมสนุกๆ ก็กดปุ่มกิจกรรมได้เลยนะครับ เป็นยังไงบ้างเด็กๆ พร้อมที่จะรู้จักกับประโยชน์ของหินแปรกันหรือยัง พร้อมแล้วครับ ดีมากดีมาก แต่ก่อนอื่นบอกพี่มาสิว่า หินแปรเนี่ยมีหินอะไรบ้าง หินแปรก็ได้แก่ หินชนวน หินอ่อน หินไนท์ แล้วก็หินควอตไซต์หินชีสและหินฟิลไลท์ครับ เก่งมากเด็กๆ เอาล่ะ บอกพี่มาสิว่าอยากรู้ประโยชน์ของหินชนิดไหนก่อน ผมอยากรู้ประโยชน์ของหินชนวนครับ ผมเคยได้ยินชื่อกระดานชนวน สงสัยมานานแล้วว่าทำมาจากหินชนวนตามชื่อเรียกหรือเปล่าครับ กระดานชนวนก็ทำมาจากหินชนวนจริงๆนั่นแหละมะขามป้อม แต่นอกจากจะนำมาใช้ทำกระดานแล้ว หินชนวนยังนำมาใช้มุงหลังคาได้ด้วยนะ แล้วหินควอตไซต์ล่ะครับใช้ทำอะไร เจมก็ลองเดาดูสิ ลองนึกดูว่า หินควอตไซต์แปรมาจากหินอะไร หินควอตไซต์แปรมาจากหินทราย อ๋อ ถ้าอย่างนั้นหินควอตไซต์ก็ต้องนำมาใช้เป็นหินขัดได้เหมือนกันใช่ไหมครับ ถูกต้องแล้วล่ะเจม ประโยชน์ของหินควอตไซต์ก็คือนำมาใช้เป็นหินลับมีด แล้วก็นำใช้ทำวัสดุทนไฟน่ะ อย่างนั้นหินไนท์ที่แปรมาจากหินแกรนิต ก็สามารถนำมาใช้ทำครกได้เหมือนกันใช่ไหมครับพี่ปกรณ์ ใช่แล้วมะขามป้อม แล้วหินสวยๆที่ขัดแล้วมันวาวได้อย่างหินอ่อนล่ะครับ เอามาใช้ทำอะไรได้ หินอ่อนเป็นหินที่มีเนื้อสวยงาม ดังนั้นเราจึงนำมาใช้แกะสลักนะ ส่วนหินเนื้อหยาบที่แปรมาจากหินแกรนิต และหินดินดาน อย่างหินชีส เราก็นำมาใช้ในงานก่อสร้าง และสุดท้ายก็คือหินฟิลไลท์ซึ่งเป็นหินที่จัดว่ามีคุณภาพต่ำ เราก็สามารถนำมาโรยถนนได้นะ เห็นไหมเด็กๆ ประโยชน์ของหินน่ะมีอยู่เยอะแยะเลย จริงด้วยครับ ขอบคุณพี่ปกรณ์มากเลยนะครับ ที่มาให้ความรู้ดีๆกับพวกผม หินเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากมายจริงๆนะครับน้องๆ และได้เวลาของการสรุปเนื้อหาที่ได้เรียนไปในวันนี้แล้วครับ จากสมบัติของหินแต่ละชนิดที่มีความแตกต่างกัน จึงทำให้เราสามารถนำหินมาใช้ประโยชน์ได้มากมาย เช่น การนำมาใช้ในงานก่อสร้าง งานแกะสลัก ใช้ปูพื้นทางเดิน ใช้ทำอุปกรณ์เครื่องใช้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหินขัดตัว หินลับมีด และครก เป็นต้นครับ เพราะหินแต่ละชนิดมีสมบัติเฉพาะตัวที่แตกต่างกัน ดังนั้น ในการเลือกใช้หินให้เกิดประโยชน์ได้สูงสุด เราจำเป็นต้องพิจารณาถึง 3 ปัจจัยนะครับน้องๆ ก็คือ สมบัติของหิน จุดประสงค์ในการใช้งาน และความคงทนต่อสภาพการใช้งานครับ หินควอตไซต์และหินทราย เหมาะต่อการนำมาใช้ทำหินลับมีดครับ เพราะหินทั้งสองชนิดนี้เป็นหินที่มีเนื้อสาก หินไนท์เหมาะต่อการนำมาใช้ทำครกนะครับน้องๆ นอกจากหินไนท์แล้ว ความแข็งแรงของหินแกรนิต ก็ทำให้หินชนิดนี้ถูกเลือกมาทำครกเช่นเดียวกันครับ การนำหินดินดานมาใช้ในงานก่อสร้าง เป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมนะครับน้องๆ หินที่เหมาะสมต่อการนำมาใช้งานก่อสร้างก็คือ หินกรวด หินชีต หินบะซอลต์ หินไรโอไลท์ และหินแอนดีไซต์ครับ หากต้องการปูพื้นทางเดินในสวนควรใช้หินศิลาแลงครับ เพราะหินศิลาแลงเป็นหินที่สามารถกระเทาะเป็นแผ่นออกมาได้ง่าย ๆ เวลาสำหรับคาบเรียนนี้ก็หมดลงแล้วนะครับน้องๆ เอาไว้กลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ